สวัสดีครับพี่ปุ่นคร
สวัสดีครัับ
บ ครับวันนี้ผมมาตามต่อโค้งสุดท้ายครับงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกครับก็คือแนวทางความฝันของพี่ปุ่น
ครับ
ครับ อ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับท่านผู้ชมอ่าสำหรับคลิปแรกผมก็ได้ลงนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วเนาะครับ อ่า สำหรับพี่ปุ่นเองในงวดนี้ก็จะมีสองคลิปบางท่านอาจจะไม่เห็นในคลิปแรก
ครับ
ก็ลองไปไล่ดูครับในคลิปวิดีโอของอ่าเขยอีสานใต้ครับ
ครับ
ครับ อ่าพี่ปุ่นครับโค้งสุดท้ายนี้พี่ปุ่นฝันได้กี่วันแล้วครับพี่
ฝันเมื่อวานซืน
อ๋อคือเพิ่งฝันเนาะเพราะว่าเลขก็ใกล้จะออกแล้วเนาะพี่ครับครับ
เพิ่งฝัน ครับ
ฝันในรอบนี้นี่เห็นพี่ปุ่นบอกว่าพี่ปุ่นฝันดีมาก
ครับ
ฝันได้เลขเลย
ครับ
อ๋อครับครับเอาเดี๋ยวพี่ปุ่นเล่าเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับครับผม
ฝันว่าไปเที่ยวมันไปเที่ยวน้ำตกนะ
ครับ
ที่นั่นจะเป็นโขดหินน้ำไหลน้ำตอนช่วงน้ำหลากเขาบอกน้ำหลากน้ำเยอะ
ครับ
นี่ก็ไปเจอเพื่อน เจอเพื่อนหลายคนแหละ
ครับ
แต่ที่จำได้ไอ้เป็นเพื่อนบ้านเดียวกันอ่ะสามคนแต่เป็นเพื่อนที่ตายไปแล้ว
ครับ
แต่อีกอีกอีกส่วนหนึ่งก็มันมีตายบ้างอยู่บ้างแหละ
ครับ
ที่เห็นนะ นี่ก็ก็เอาแหไปหว่าน เอาแหไปหว่านบอกว่า เฮ้ยตรงนี้ปลาเยอะเอาแหไปหว่านเราก็พูดภาษาพื้นๆใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยเฮียมึง <laughs> เอาแหไปหว่านได้ไงอย่างเงี้ย <laughs> น้ำออกไหลออกไหลขนาดนี้ก็เอาแหไปหว่านมันจะได้บอกหินก็หินเยอะแยะ
ครับ
เฮ้ยมึงเชื่อกูเหอะบอก เอาแล้วเขาก็หว่านเลยแหละเขาไม่พูดมากอะ
ครับ
หว่านไปโอ้โหทีนี้สาวออกมานะนี่มึงมาช่วยกูด้วยบอกช่วยยังไงวะมาถอดตีนมันแล้วไล่ตีนมันมาบอกเราก็ลงน้ำไปแล้วไล่
ครับ
เอาปลาโอ้โหปลาเต็มแหเลยปลากระเยงเฮ้ยมันเก่งนี่หว่าบอกกัน <laughs> ทำได้ไงวะปลากระเยงเต็มเลย
ครับ
เออทีนี้ก็พากันถอดปลากระเยงไหมมันก็เบ่งกันนะสามคนนะเบ่งเอาไปไหนไม่รู้นะล้วนแต่เป็นคนตายนะไอ้สามคนน่ะ มีคนแก่บ้างไอ้อายุมันมากอยู่แล้วนะไอ้คนหนึ่งนะแต่จำอายุไม่ได้หรอกอายุเขาเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
แต่รุ่นน้องก็มีแต่เป็นเพื่อนนะมันคบกันนะ
ครับ
รุ่นน้องก็มีบอกพวกเองจะเอาปลาไปไหนบอกก็เอาไปทำกินแหละบอกพวกเองอยู่ไหนกันวะ <laughs> ไม่รู้
พี่ปูนถาม
เออเขาก็เขาไม่ได้บอกนะว่าอยู่ไหนเขาไม่ได้บอก
ครับ
เออได้ข่าวเขาบอกว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เล่าฝันเลยเขาบอก <laughs> รู้ด้วย <laughs> เออเล่าฝัน
ครับ
ก็มีเออเขยอีสานใต้มาทำเล่าฝันเหมือนกัน
ได้ความฝันเล่าให้เขาฟังอย่างนี้ด้วย
เออเล่าให้เขาฟังด้วยก็บอก
ครับ
อ๋องั้นฉันมีเลขให้บอก
อืม
มีเลขให้เขาก็ไม่ได้พูดนะเขาเขียนใส่กระดาษให้เลยอ่ะ
ครับ อืม
ส่วนเลขกันเนี่ยที่เขียนที่จดไว้แล้วน่ะ เขียนใส่กระดาษ บอกเองแน่ใจว่าว่าว่าเลขจะออกว่าไม่ได้โกหกบอกเอ้ยแต่ตั้งแต่เองคบกับกูมาเองเคยคิดว่ากูเคยโกหกมึงไหมบอกงั้นอ่ะ เออเออแล้ว
อืม
มันจะออกจริงเหรอว่างั้นเราก็ว่าว่ามันด้วยนะ
ครับเขาเขียนให้ในเขียนให้กี่คนพี่
ครับ เขียนให้ทั้งสามคนเลยแหละ
อ๋อก็คือ ทั้งสามคนนี่เขียนตัวเลขให้คนละ
คนละตัวคนละ
คนละตัวคนละหาง
อ่าคนละหาง
อ๋อมีเจ็ดสองแปดแล้วก็เจ็ดสาม
ครับ ครับ
แล้วก็แปดห้า
ครับ
อืมคือตัวนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
บอกว่าเลขก็วนๆอยู่นี่แหละลองซื้อดู
เขาบอกอย่างนี้บอกพี่
บอกงี้ แล้วเขาก็จากไปแล้วเราก็ตื่นพอดี
อืมแต่ตอนที่ทั้งสามคนนี่เขาอยู่มีชีวิตอยู่นี่คือ เขาก็ไม่ได้เคาะไม่โกหกใช่ไหมพี่เขาพูดอย่างนี้เลย
ไม่เคยโกหกนะ เขาพูดอย่างนี้ส่วนใหญ่สามคนไม่เคยโกหก
อืม
แต่รู้ตายไปแล้วผีหลอกหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับเพราะว่าในรอบนี้นี่ครับท่านผู้ชมคือพี่ปุ่นเนี่ยเขาฝัน ฝันแปลกกว่าทุกรอบเนาะพี่เนาะ
ครับ
คือฝันตัวเองไปหาปลากับ อ่าไปเจอเพื่อนที่จำได้คือสามคนนี้
ครับ
ก็คือเพื่อนของพี่ปุ่นนะมีทั้งคนอายุมากกว่าแล้วก็รุ่นน้อง
ครับ ครับ
แล้วก็รุ่นเดียวกันมีไหมพี่
รุ่นเดียวกัน
ครับ
ก็รุ่นเดียวกันแหละมีด้วย
ครับ ก็คือมีสามคนที่จำได้
ครับ
ครับ อ่าแล้วก็นอกนั้นก็จำได้ว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแต่เสียชีวิตไปแล้วก็มี
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่ยังอยู่ก็มี
ครับ
มีเยอะ
มีเยอะ
ครับไปที่น้ำตก
น้ำตก
ครับแล้วก็ได้ให้ใช้แหไปหว่าน หว่านแหเนาะก็คือไปหาปลากันครับ
ครับ หาปลากัน
อ่าน้ำในลักษณะนี้พี่ปุ่นว่ามันไม่น่ามีปลา
ครับไม่น่ามีปลาหรอกที่แรกนะมองเห็นก็น้ำมันเยอะ
ครับ อืม
น้ำมันไหลในโขดหินมันไหลเหมือนน้ำตกงั้นแหละเป็นชั้นๆอ่ะ
อืมครับครับ
หาปลาได้ไงอ่ะ <laughs> แต่ก็หาได้อ่ะ
<laughs> พี่พี่พี่ปุ่นว่ามันไม่มี
ครับ
แต่เพื่อนบอกว่ามี
มี
แล้วคนที่หว่านเหนี่เป็นเพื่อน
ครับ
ไอ้คือคนตายใช่ไหมพี่
คนตาย
อ๋อคือเขาหว่านเหแล้วเขาก็ได้ปลาขึ้นมาเต็มเลยเป็น
ครับแต่เป็นปลากระแยงทั้งนั้นนะ
อ๋อเป็นปลาขะแยง
ปลากระแยงเต็มแหเลยอ่ะ
ครับครับก็เลยพากันปลดปลาเอา
ครับ
แล้วไอ้คนตายทั้งสามคนนี่บอกว่าจะเอาไปกิน
ครับ
ด้วยแบ่งกันไป
ได้เงินไป
เยอะไหมพี่ปลาในความฝันเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ปลานี้โอ้โหเต็มแหอ่ะเยอะอยู่
โอ้สรุปแล้วพี่ปุ่นก็คือได้ปลากับเขาเหมือนกัน
ก็ได้อยู่
เขาแบ่งให้
ครับ
ครับแล้วเขาก็ยังรู้อีกว่าพี่ปุ่น เขาถามพี่ปุ่นว่าช่วงนี้เล่าฝัน
เออ เราเราฝัน
ให้เคยชัดได้เขาพูดมาอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
<laughs> รู้อีก ครับ
โอ้เขาเลยบอกว่าถ้างั้น เอาเลขนี้ไป
เอาเลขนี้ไป
เขาก็เขียนเขาไม่ได้บอก
เขาไม่ได้บอกเขียนเขียน
เขาเขียนใส่กระดาษให้จำได้เลยใช่ไหมพี่คือ
ใส่กระดาษให้ ครับ
ให้ทั้งสามคน
ครับ
คนคนหนึ่งให้เลขเป็นสะเลขสามตัว
สามตัว
อีกสองคนให้เลข
สองตัว
สองตัว ครับก็คือเจ็ดสองแปดกับ อ่าเจ็ดสามแล้วก็แปดห้าเนาะแต่ละคนให้เลขไม่เหมือนกันนะพี่นี่
ครับ ครับ แต่ใกล้ๆกันนะไอ้คนสองคนนะ
อืม ครับครับ อืมแต่จะมีเลขเจ็ดกับเลขแปด
ครับ
ที่เหมือนกันอยู่
ครับ
ครับในแต่ละคนเนาะพี่
ครับ
เขาก็ยังบอกว่าไอ้ไอ้คนคนไหนเป็นคนบอกพี่คนแก่หรือว่าเพื่อนพี่เป็นคนบอกที่ว่า เขาไม่ไม่ตั้งแต่มีชีวิตอยู่เขาบอกว่าเขาไม่เคยโกหกมึงอะไรอย่างงี้บอก
อ่าอันนั้นนะเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันนะ
อ๋อเพื่อนเป็นคนบอก
อ่า
อืมก็คือให้ลองดูแล้วตัวเลขไหนที่เพื่อนให้พี่
ตัวข้างบน
ไอ้ที่จำ อ๋อก็คือเป็นเลขสามตัวนี้ที่เพื่อนเพื่อนเป็นคนให้ที่เขาบอกว่า
ครับ
เลขเจ็ดสองแปดเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ตอนกูอยู่กูไม่เคยโกหกมึงเลย
อ่าอ่า
มึงน่าจะรู้นิสัยกูอยู่
นั่นใส่กูดี
เออก็คือเขาจะพูดคือความหมายในลักษณะแบบนี้
<laughs> คือคือเพื่อนเขาก็จะพูดกันอย่างนี้แหละเออตอนนั้นอ่ะ
ครับครับ อืม ก็ลองดูเนาะพี่เนาะ
ครับ
ในรอบนี้ครับท่านผู้ชมพี่ปุ่นก็ถือว่า ฝันได้ตัวเลขเลยครับแต่เราไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขมันจะมาหรือไม่มาเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อืมผีจะหลอกหรือว่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนาะพี่
<laughs> ใช่ฟรีจะหลอกหรือไม่หลอกอะ
ครับครับแต่ที่แน่ๆคือ ได้ความฝันนะพี่ปุ่นจำตัวเลขได้แม่นเลยครับเพราะว่าพี่ปุ่นบอกว่าจดไว้ตั้งแต่
แต่แต่ฝันตื่นฝันก็จดไว้
ครับครับรีบจดไว้เลย
<laughs> คือตอนเช้ามาเออจำได้ก็จดไว้อะไรแต่เขาไอ้ฝันชัดอย่างนี้มันไม่ยากหรอก มันมันนี่นึกถึงก็ยังนึก
เห็นนี่ ครับ
ยังเห็นฝันอยู่เลยเหมือนฝันอยู่เลย
โอ้ก็คือฝันนี้พี่ปุ่นจำได้แม่นชัดเห็นภาพชัดเจนใช่ไหมพี่
จำได้ ชัดเจน
ครับครับ ถ้าจะถามว่าคนตายอายุเท่าไหร่ก็ถ้าไอ้คนที่บอกเลขสามตัวที่เขาบอกว่า อ่า เขาไม่เคยโกหกพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
อืมเขาก็จะอายุเท่ากับพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่นะพี่ปีนี้
อายุนี้ก็คือถ้าเขาตายแต่ต้นตายล่ะใช่ไหมมันก็เยอะอีกใช่ไหม
เขาตายหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วอ่ะ
พี่ปุ่นก็จำได้ไหม
นับไม่ได้จำไม่ได้นะตอนเขาตายนะเพราะไม่ได้จดว่าเขาตายกี่ปีแล้ว
อ
อันนี้ก็ไม่ได้สนใจเนาะ
ืม ครับครับแต่แต่ถ้าเขาอยู่เขาก็จะอายุเท่ากับพี่ปุ่น
เราไม่ได้สนใจว่าเขาตาย เท่ากัน
ครับ
คนหนึ่งน้องนั่นก็มีน้องมีพี่
แต่ ครับ
อายุอายุเยอะกว่าคนนั้นอ่ะอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้จำเหมือนกันอายุเขาคนโต
อืม ครับก็เลยก็เลย อ่าเผื่อท่านผู้ชมถามเราก็ ไม่ไม่รู้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับก็เอาตัวเลขที่เขาบอกนี่ก็แล้วกันเนาะพี่
ครับ
ครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอันในรอบนี้ไปหาปลาครับแล้วก็ผีบอกเลขครับ
ครับ
สำหรับพี่ปุ่นครับก็ลองพิจารณาดูครับงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันอ่า ทุกๆคนครับถูกรางวัลใหญ่ๆถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่ปุ่นเนาะ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับพี่ปุ่นคร
ครั
บคัรับผม
บ
อ่าอวยพรหน่อยครับพี่ปุ่นครับ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขไอ้ซื้อก็ให้ถูกหวย รวยๆกันทุกคนครับ
สาธุเนาะพี่ปุ่นเนาะ
สาธุ ครับ
รอบนี้ เขาเขียนใส่ให้กระดาษเต็มๆเลยเนาะพี่
อืมอืมอันนี้เขียนใส่เลยไม่ได้บอก
อืมครับครับโอเคครับ
ครับ